ต่อไป มัลแวร์ มัลแวร์คือโปรแกรมที่ บางคนอาจจะเรียกเรียกรวมว่าไปไวรัสก็ได้ง่ายๆนะภาษาชาวบ้านทั่วไปจะจะเรียกไวรัสหมดเลยแต่ไวรัสมันมีหลายประเภทนะครับเขาจะเรียกรวมๆว่าเป็นมัลแวร์นะครับมัลแวร์แล้วก็ไอตัว ซอฟต์แวร์ที่ก่อกวนนะครับทำให้ซอฟต์แวร์ที่เขาไม่ประสงค์ดีนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ไอตัวมัลแวร์เนี่ยมีมีด้วยกันหลายประเภทนะครับ ไวรัสก็ถือว่าเป็นประเภทหนึ่งของมัลแวร์นะครับถ้าเป็นศัพท์ทางเทคนิคจริงๆนะครับแต่ถ้าตัวผมแล้วนะครับก็ใครพูดว่าไอ้พวกนี้ผมก็เรียกไวรัสหมดเลย user ก็จะเข้าใจง่ายนะครับ user ทั่วไปก็จะเรียกว่าไวรัสหมดเลยนะครับ ไวรัสคืออะไรไวรัสคือโปรแกรมที่มัน สร้างมา เพื่อมาก่อกวนก็ได้มาทำลายก็ได้ ลบก็ได้ทำหลายอย่างเนาะไวรัสคือมัน ลักษณะของซอฟต์แวร์ที่มันแพร่กระจายตัวเองได้ครับเหมือนไวรัสที่เราติดติดกันในคนนี่แหละเขาเลยเรียกว่าเป็นลักษณะของไวรัสมันแพร่กระจายได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมี worm worm หรือหนอนเนาะ หนอนนี่มันก็จะเป็นลักษณะของไวรัสอีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นไวรัสที่สามารถเหมือน เจาะระบบได้เข้าตัวโน้นเข้าตัวนี้แพร่กระจายขยายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นลักษณะของมันแล้วกันเนาะไม่ต้องรู้ลึกก็ได้แต่การป้องกันจะเหมือนเหมือนกันทั้งหมดเลยอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าโทจันนะครับหรือว่า Trojan Horse นะครับนี่เป็นเรียกชื่อตามลักษณะการทำงานของมันก็คือมันเข้ามาแฝงตัวกับซอฟต์แวร์ที่เราติดตั้งไปนะครับเสร็จแล้วมันก็ แอบมาทำอะไรเหมือนตอนผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันเรื่องอะไรเนาะ สงครามอะไรสักอย่างในสมัยกรีกนะที่เขาเอาทำสร้างม้าตัวใหญ่บอกรบกันอยู่แล้วก็ยอมแพ้แล้วแล้วก็ทำม้าไม้ตัวใหญ่แล้วก็เอาทหารไว้ในท้องม้าครับ บอกว่าส่งไปเครื่องบรรณาการม้าตัวนี้นะครับพอตกกลางคืนเปิดท้องออกมาแล้วก็ลงมาจากท้องแล้วก็ฆ่าทหาร ตายหมดในเมืองหมดเลยแล้วก็เปิดประตูให้ศัตรูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ Trojan Horse เนี่ยก็ บางคนก็จะเรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ประเภท botnet ถ้า เหมือนอธิบาย Trojan Horse ให้เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยเข้าใจนะเขาก็จะมีเรื่องว่าชื่อว่า botnet botnet เป็นยังไงก็เหมือนเป็นหุ่นยนต์แทนที่เรียกเป็นม้านะเรียกเป็นหุ่นยนต์ที่ส่งเข้าไปครับแล้วก็มีรีโมทคอนโทรลระยะไกลได้ครับ เข้ามาจัดการเราอีกทีหนึ่งททีหลังนะครับติดไปแล้วแล้วก็เหมือนไอ้พวกที่ทำไม call center มันสามารถดูดเงินเราได้ครับ อ่าก็อย่างที่บอกไปคุณเป็นผู้โชคดีนะครับได้รับ ตั๋วสิทธิ์จากตัวนี้นี้แต่คุณต้องติดตั้งแอปตัวนี้ลงไปก่อนในแอปตัวนั้นนะครับก็จะฝังซอฟต์แวร์ประเภทนี้ Trojan Horse หรือว่า botnet เนี่ยมาไว้ในเครื่องคุณแล้วก็สามารถวันดีคืนดีก็อาจจะ ใช้งานได้ไปสักพักหนึ่งแล้วก็ รีโมทมาสั่งให้ทำอะไรสักอย่างที่ที่เป็นประโยชน์นะครับ มี มีคนคนหนึ่งเนาะน่าน่าสนใจมากก็คือว่า สวัสดีครับ คุณสรพงษ์คุณตอนนี้คุณเป็นผู้โชคดีมากเลย คุณได้ใช้ เครือข่าย เอ็น ยู เน็ต อยู่ใช่ไหมตอนนี้ทาง เอ็น ยู เน็ต เห็นว่าคุณเป็นเป็น user ที่ดีมากเลย เราจะส่ง iPhone สิบห้า รุ่นล่าสุดไปให้นะครับ เป็น สิบห้า Pro Max นะครับ ไปให้ใช้ฟรีๆเลยนะครับ ก็ส่งมาให้จริงๆด้วยนะครับ ส่ง สิบห้า Pro Max มาให้ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมอะไรมาให้เรียบร้อยเนาะ เซตอะไรมาให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไปสัก ห้าเดือน หก เดือนนะครับ เราก็ลงแอปธนาคารลงอะไรไปเรียบร้อย หมด <laughs> มันก็สามารถเข้าถึงจัดการอะไรเราทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ ก็น่ากลัวมากเนาะ มีมีอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่คงไม่ส่งมาให้ผมเพราะว่าตังค์ผมในธนาคารมีไม่เท่าค่า iPhone นะครับ <laughs> iPhone แพงมากนะ อ่ะ ต่อไปนะครับก็จะมีพวก adware adware นี่คืออะไร เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเนาะ เมื่อก่อนนี้เวลาใครเคยเห็นอยู่ดีๆ ไม่รู้ทำไมเครื่องผมมันชอบมีเว็บโป๊เด้งขึ้นมานะครับปึ๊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 บเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเนาะ เพราะว่าระบบป้องกันดีขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยเข้าไปดูกันแล้วมั้งเดี๋ยวนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้ถ้าใครเผลอไปเข้าดูเผลอคลิกอะไรนิดนึงเนาะ มันจะติดเลยครับในเครื่องครับ จะมีพวก adware มันจะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ รูปปงรูปโป๊อะไรไม่ใช่สิ รูปโฆษณาต่างๆเนาะ ad แปลว่าโฆษณาเนาะ จะเด้งขึ้นมาตลอดนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับใน Facebook นะ Facebook ที่มันเด้งขึ้นมานั้นอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่มันเด้งว่า สมมติว่าเราไปเปิด ค้นหา search อยากจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มันเด้งขึ้นมานั้นเป็นอีกแบบหนึ่งเป็น เอ ไอ ที่เอาไว้โฆษณาอีกแบบหนึ่งนะ นอกจากนี้จะมี spyware อีกนะครับ spyware ทำไมนะครับ มันสามารถที่จะเข้ามาในเครื่องเราเนาะ แล้วก็ทำเหมือนเป็นสายลับนะครับ มาดึงข้อมูลในเครื่องเราแล้วก็ส่งออกไปข้างนอกนะครับ มาแอบเปิดกล้องเรานะครับ เวลากล้องเราอย่างนี้นะครับ อยู่นะครับ มันสามารถสั่งเปิดได้ อย่างเครื่องที่เราใช้อยู่ตรงนี้ดีนะ เนี่ยมันจะมีด้านบนจอนะครับ จะมีให้เปิดปิดได้ อันนี้เขาสร้างมาคำนึงถึงพวกสปายแวร์ พวกอะไรลักษณะนี้ครับ ที่มันสามารถสั่งเปิดกล้องเราจากระยะไกลได้ จริงๆแล้ว ซอฟต์แวร์ไม่ก็ไม่น่าไว้ใจนักนะครับ อย่างผมก็ที่บ้านมันไม่มีตัวนี้นะ เครื่องรุ่นรุ่นที่บ้านผมไม่มี ผมก็เอาติ๊กเกอร์กาวครับ เขาเรียกอะไรนะ เทปพันสายไฟที่ดำๆนะครับ ผมก็มาแล้วก็แปะกล้องไว้เลยครับ ผมไม่ใช้ก็เวลาจะใช้เมื่อไหร่ก็เปิดออกมาครับแบบง่ายๆบ้านๆอย่างนี้นะครับ อันตรายมากนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราเขียนคำสั่งไม่ใช่ยากนะครับ เปิดกล้องพวกนี้นะครับ แค่คุณเผลออนุญาตตอนแรกที่ติดตั้งโปรแกรมไปก็หลังจากนั้นก็มันจะเปิดเมื่อไหร่ก็เปิดได้นะครับ ตรงนี้ที่ฮิตอยู่ส่วนหนึ่งที่ดังมากแล้วก็สร้างความเสียหายให้มอเรามากที่ ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ คือซอฟต์แวร์เรียกค่าไถ่ ใครเคยโดนบ้างครับ หมดไหม เอาคืนไม่ได้เนาะ โมโหมากไม่รู้จะทำไงมันก็เหมือนกันนะครับ มันจะส่งเงินไปให้ให้เราจ่ายตังค์ไหมแล้วก็ถ้าจ่ายตังค์ไปก็จะได้คืนมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เคยส่งไปด้วยเหรอ ใช่ มีบางคนจ่ายบางคนไม่จ่ายนะครับ แล้วก็ยังมีแบบบางคนโทรไปออดอ้อนที่ไอคนที่ปล่อยมาเขาใจดีให้ก็มีก็มีหลายคนแล้วมันก็แล้วแต่มันก็เป็นคนเราเนี่ยครับ อีกฝั่งหนึ่งครับที่ที่ที่ให้มาแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ phishing phishing เหมือนตกปลานะครับ แต่มันเป็นใช้ตัว พี เอช นะที่ไปใช้ใช้คำพ้องเสียงเป็นเรื่องของการหลอกลวงนะครับ หลอกลวงนี่ก็ทำได้หลายอย่างมาก ๆ เลย